เมื่อหญิงสาวเผ่าพันธุ์ภูตคนหนึ่งที่ต้องสูญเสียหมู่บ้านจากการกวาดล้าง แม่ของเธอจึงฝากฝังไว้ก่อนตายว่าให้นำดาบแห่งอำนาจหนีไป แล้วมอบมันให้กับชายที่มีชื่อว่าเมอร์ลิน เรื่องราวจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป เชิญไปหาคำตอบกันเลยครับกับซีรีส์เรื่องมนตราต้องสาป หลังจากที่บอลลี่ได้รับคำสั่งจากอูเทอร์มา ในตอนนี้เขาก็ได้เดินทางเข้ามาพบกับนีมุย แล้วบอกว่ากษัตริย์อูเทอร์ฝากเสนอเงื่อนไขในการยอมจำนนมาให้ โดยการที่พวกภูตจะต้องทิ้งอาวุธและออกไปจากกลาแม ส่วนนีมุยก็ให้ไปมอบตัวกับพระองค์ แล้วพระองค์จะยอมไว้ชีวิต และลดโทษให้เหลือเพียงแค่ขังไว้ในคุกใต้ดินเท่านั้น แต่นีมุยก็บอกว่าเธอจะไม่รับข้อเสนอนี้ เพราะถ้าปล่อยพวกภูตไปพวกเขาก็จะถูกอัศวินแดงจัดการอยู่ดี ทางเดียวที่เธอจะรับข้อเสนอ คืออูเทอร์จะต้องสัญญามาก่อน ว่าเขาจะปกป้องเผ่าพันธุ์ภูตทุกคนจากฝีมือของพวกอัศวินแดง แล้วภาพก็ตัดมาที่เจ้ากระรอก ที่ตอนนี้ได้แอบเข้ามาในค่ายของพวกอัศวินแดง เพื่อจะช่วยอัศวินไพรที่กำลังถูกจับอยู่หนีไป แต่อัศวินไพรก็บอกว่าเขาไม่สามารถหนีไปได้แล้ว เพราะถูกพวกมันทรมานจนขยับขาไม่ได้ อัศวินไพรจึงบอกให้เจ้ากระรอกรีบหนีกลับไป ก่อนที่พวกมันจะพากันเข้ามาเห็น แต่ว่าทันใดนั้นพวกอัศวินแดงก็กลับเข้ามาพอดี จึงทำให้เจ้ากระรอกถูกพวกมันจับตัวได้ซะก่อนและในขณะเดียวกันนี้ทางฝั่งของบาทหลวงคาเดน เขาได้เดินทางเข้าไปพบกับอูเทอร์เพื่อจะขอเจรจา เพราะได้ข่าวมาว่าอูเทอร์ยื่นข้อเสนอให้กับพวกภูตเพื่อต่อรอง เขาจึงไม่เห็นด้วยที่พระองค์ไปทำข้อตกลงกับพวกนั้น โดยที่ไม่มีการแจ้งให้กับทางโบสถ์ได้ทราบก่อน พวกนักบวชจึงบอกให้อูเทอร์หันมาทำข้อตกลงใหม่กับพวกเขา โดยการส่งตัวแม่มดเลือดหมาป่ามาเพื่อแลกกับดาบแห่งอำนาจ แต่อูเทอร์ก็ตอบปฏิเสธพวกอัศวินแดงไป เพราะการมอบตัวแม่มดให้กับโบสถ์จะยิ่งทำให้ประชาชนไม่พอใจ และพวกนักบวชก็มักจะยึดเมืองต่างๆ ที่อยู่ในการดูแลของเขาโดยที่ไม่เคยปรึกษาเลย ดังนั้นเขาจึงจะเก็บตัวแม่มดเอาไว้เป็นเชลย ส่วนผู้ที่เหลือก็ปล่อยให้หนีไปทางเหนือ และไม่ต้องสนใจพวกเขาอีก ซึ่งพอคาเดนได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจในแผนการของอูเทอร์ เพราะการที่ปล่อยให้พวกภูตหนีไปได้ ก็เท่ากับว่าอัศวินแดงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เจ้าอธิการวิกโลจึงบอกให้คาเดนใจเย็นลง แล้วกลับไปปรึกษากับท่านสังฆราชก่อน ว่าควรจะทำยังไงต่อกับเรื่องนี้ดี จากนั้นพอคาเดนได้กลับไปยังแคมป์ของพวกเขาแล้ว ในระหว่างนั้นนักบวชคนหนึ่งก็นำตัวเจ้ากระรอกที่จับได้มาส่งให้ บอกว่ามันแอบเข้ามาและพยายามจะปล่อยตัวอัศวินไพร ซึ่งพอคาเดนถามเจ้ากระรอกว่าพากันมากี่คน แต่ว่าเจ้ากระรอกก็ไม่ยอมตอบ แถมยังถุยน้ำลายใส่หน้าเขาอีก คาเดนจึงสั่งให้นักบวชจับตัวไปทรมาน แล้วทำการตัดลิ้นเจ้ากระรอกทิ้งซะพอนักบวชล่ำไห้ได้ยินแบบนั้นก็เข้ามาขวางเอาไว้ บอกว่าเขาเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง และคงไม่มีภัยต่อพวกเรา ซึ่งพอคาเดนเห็นว่านักบวชล่ำไห้คิดจะช่วยเหลือศัตรู เขาจึงจับตัวไปลงโทษเพื่อสั่งสอน โทษฐานที่ทำให้เขาต้องเสียหน้าต่อเจ้าอธิการที่กำลังดูอยู่ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เมืองกลาแม ในขณะที่มอร์กาน่ากำลังเข้ามาตามหานิมุยในห้อง จู่ๆเธอก็ได้เจอกับแม่ไม้ที่โผล่เข้ามาจากด้านหลัง แม่ไม้จึงบอกว่าตอนนี้มอร์กาน่ากำลังถูกคำสาปของคาริยักจึงทำให้สามารถมองเห็นคนตายได้ แม่ไม้จึงบอกว่าจะให้ความช่วยเหลือแก่มอร์กาน่าแต่ต้องบอกความจริงทั้งหมดมาให้กับนางก่อน มอร์กาน่าก็เลยบอกว่าเมื่อตอนนั้น เธอเห็นแม่ไม้มารับศพคนตายที่สถานพยาบาล เธอจึงรู้ว่าแม่ไม้ก็คือพวกของเจ้าแห่งความตาย ที่มีหน้าที่มารับวิญญาณของคนตายด้วยวิธีบางอย่าง แต่ทันใดนั้นมอร์กาน่าก็เริ่มสงสัยว่าทำไมแม่ไม้ถึงเข้ามาอยู่ในห้องนี้ เธอจึงถามว่าท่านมารับตัวนิมุยใช่ไหม ซึ่งพอแม่ไม้เห็นว่ามอร์กาน่ากำลังคิดจะสอดรู้สอดเห็น และเข้ามาก้าวก่ายในการทำงานของเธอ นางจึงจัดการบีบคอมอร์กาน่าเพื่อสั่งสอน แล้วหายตัวออกไปจากห้องก่อนที่นิมุยจะเข้ามา ซึ่งพอหลังจากที่แม่ไม้ได้ออกไปแล้ว นีมุยที่เข้ามาถึงก็ถามมอร์กาน่าว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มอร์กาน่าก็ไม่ได้เล่าเรื่องของแม่ไม้ให้ฟัง บอกแค่ว่าเธอจะไปจากที่นี่แล้ว เพราะเธอไม่ได้เป็นเผ่าพันธุ์ของพวกภูตจึงคิดว่าตัวเองคงไม่เหมาะที่จะอยู่กับทุกคน ซึ่งพอนีมุยได้ยินแบบนั้นก็พามอร์กาน่าไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง มันได้มีโพรงเชื่อมต่อกับทางออกที่อื่น แล้วนีมุยก็บอกให้มอร์กาน่านำดาบแห่งอำนาจหนีไป ต่อจากนั้นชาวภูตทุกคนก็เริ่มพากันอพยพไปจากกลาแม เหลือแค่นีมุยที่จะต้องอยู่เป็นข้อต่อรองกับอูเทอร์ และในขณะเดียวกันทางฝั่งของเมอร์ลินเขาก็ได้กลับไปหาอูเทอร์อีกครั้ง เพื่อสอบถามให้แน่ใจว่าอูเทอร์จะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับนีมุยจริง ๆ แต่ว่าอูเทอร์ก็ไม่คิดที่จะตอบอะไร แล้วสั่งให้ลูกน้องของเขาเข้ามาจัดการกับเมอร์ลินทันที ส่วนทางฝั่งของพวกภูตที่ได้เดินทางมาจนถึงชายฝั่ง ในระหว่างนั้นพวกเขาก็เห็นว่ามีเรือกำลังจะมารับแล้ว จึงคิดว่าอูเทอร์คงจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้จริง ๆ ต่อจากนั้นนีมุยก็ได้รับจดหมายจากอาเธอร์ บอกว่ากษัตริย์อูเทอร์ได้ทำตามสัญญาแล้ว ตอนนี้มีเรือกำลังมารับพวกภูตที่ชายฝั่ง พอรู้แบบนั้นนีมุยจึงออกเดินทางไปมอบตัว เพื่อทำตามข้อตกลงที่เคยให้ไว้ ส่วนทางฝั่งของมอร์กาน่าที่นำดาบแห่งอำนาจหนีเข้าป่ามาตามคำสั่งของนีมุย ในทันใดนั้นซีเลียก็ได้โผล่เข้ามาหาเธออีกครั้ง แล้วบอกให้มอร์กาน่าเอาดาบไปไว้ที่วิหารของคาริยักเพราะมันเป็นวิธีที่จะทำให้ช่วยเหลือพวกภูตได้ แต่มอร์กาน่าก็บอกว่าดาบมันไม่ใช่ของเธอ นีมุยขอให้เธอช่วยดูแลและปกป้องมันแทน ซีเลียจึงบอกว่าการเดินทางของนีมุยได้จบลงแล้ว ตอนนี้แม่ไม้กำลังเฝ้าติดตามนางอยู่ ซึ่งพอมอร์กาน่าได้ยินแบบนั้นจึงเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา แล้วคิดจะกลับไปเตือนให้นิมุยได้รู้ ว่าตอนนี้ชะตาของนิมุยกำลังจะจบลงแล้ว ส่วนทางฝั่งของนิมุยที่พอเดินทางมาถึงแคมป์ของเพนดรากอน อูเธอร์ก็เห็นว่าตอนนี้ดาบแห่งอำนาจมันไม่ได้อยู่กับเธอทำให้เขาไม่พอใจที่นิมุยไม่ยอมทำตามข้อตกลง อูเธอร์จึงสั่งให้ทหารนำตัวไปขังไว้ก่อน และยังไม่คิดที่จะมอบนิมุยให้กับคาเดน จนกว่านางจะยอมบอกมาว่าตอนนี้ดาบอยู่ที่ไหน ซึ่งในขณะเดียวกันนี้มอร์กาน่าที่ได้แอบตามมา พอถึงยังนอกแคมป์ของเพนดรากอนแล้ว แต่ทันใดนั้นแม่ไม้ก็ได้โผล่เข้ามาซะก่อน เพราะเห็นว่ามอร์กาน่ากำลังคิดจะขัดขวางชะตาของนิมุย ส่วนทางฝั่งของพวกภูตที่กำลังอพยพในตอนนี้ ระหว่างที่ทุกคนกำลังจะพากันขึ้นเรือ จู่ๆพวกเขาก็ถูกโจมตีจากทหารของคัมเบอร์ ที่พากันมาดักรอเอาไว้ เพราะได้แอบทำข้อตกลงกับพวกอัศวินแดง ว่าจะไม่ปล่อยให้พวกภูตอพยพหนีไปได้ แต่ในทันใดนั้นเรือของชาวไวกิ้งหอกแดงก็ได้เดินทางมาถึง แล้วพากันเข้าจัดการกับกองทัพของคัมเบอร์ ต่อจากนั้นหอกแดงและชาวภูตก็ร่วมมือกัน จนเอาชนะทหารของคัมเบอร์มาได้ หอกแดงจึงบอกกับอาเธอร์ว่าเธอเคยเป็นคนในราชวงศ์ของราชาน้ำแข็ง แต่ถูกทรยศและขับไล่ออกมาจากวังทำให้มีความแค้นต่อคัมเบอร์ เธอจึงคิดที่จะแย่งบัลลังก์คืนมาจากพวกมัน แล้วภาพก็ตัดมาที่แคมป์ของพวกอัศวินแดง ที่ตอนนี้นักบวชตาบอดคนหนึ่งกำลังจะทำการตัดลิ้นเจ้ากระรอก ซึ่งเจ้ากระรอกก็บอกว่าเขาไม่กลัว เพราะถึงจะถูกตัดลิ้นไปแต่เขาก็ยังมีดวงตาอยู่ทำให้ยังสามารถใส่แว่นตาออฟตัสรุ่นซีโร่ได้ เพราะออฟตัสซีโร่ไม่เพียงแต่จะป้องกันดวงตาของเราจากแสงสีฟ้าเท่านั้น แต่ตัวเลนส์ยังเป็นรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Retina X Amber เป็นเลนส์ที่เคลือบด้วยสีเหลืองอ่อน เพื่อช่วยปรับความคมชัดของภาพให้สบายตาในขณะที่สวมใส่ อีกทั้งยังมีความแข็งแรงและทนทานสูงมาก ซึ่งมันสามารถบิดงอได้ตกไม่แตก ซึ่งผมก็ทดลองมากับตัวแล้วครับ ขนาดเดินเหยียบมาแล้วมันก็ยังไม่ยอมหัก รับรองสบายใจได้เลยสำหรับคนที่ชอบทำตกบ่อยๆ ถ้าหากใครอยากสั่งซื้อก็กดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย และถ้าใส่โค้ดINTINCไปด้วยก็จะได้รับส่วนลด 100 บาท เห็นข้อดีขนาดนี้ก็อย่าลืมไปสั่งซื้อมาสวมใส่ เพื่อปกป้องดวงตาของเราด้วยนะครับ แต่ในระหว่างนั้นนักบวชร่ำไห้ก็ได้เข้ามาหา แล้วจัดการฆ่านักบวชตาบอดทิ้ง จากนั้นเขาก็ปล่อยตัวเจ้ากระรอกและคิดจะพาหนีออกไป แต่ทว่าพอออกมาข้างนอกก็เจอกับเจ้าอธิการวิกโล และองครักษ์ของเขาที่กำลังรออยู่ นักบวชร่ำไห้จึงสั่งให้เจ้ากระรอกหนีไปหลบก่อน จากนั้นเขาก็เข้าต่อสู้กับพวกองครักษ์และสามารถจัดการพวกเขาไปได้ทุกคน แต่ว่านักบวชร่ำไห้ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส จนแทบจะไม่มีแรงเหลือ เจ้ากระรอกจึงรีบพาตัวเขาขึ้นไปขี่บนม้า แล้วพากันหนีออกไปจากแคมป์ของพวกอัศวินแดง ส่วนทางฝั่งของนีมุยที่กำลังถูกจับตัวไว้ จู่ๆทหารของเพนดรากอนก็นำศพของอัศวินไพรมาให้กับเธอ ซึ่งพอนีมุยเห็นว่าตอนนี้อัศวินไพรได้เสียชีวิตไปแล้ว มันจึงทำให้เธอโกรธและปลุกพลังที่อยู่ในตัวระเบิดออกมา จากนั้นนีมุยก็ได้หมดสติล้มลงไป ส่วนข้างนอกแคมป์ในตอนนี้ คาเดนก็ได้พาลูกน้องของเขาบุกเข้ามาที่ทหารของเพนดรากอน เพื่อหวังจะชิงตัวแม่มดเลือดหมาป่าไปลงโทษ เพราะเห็นว่าอูเทอร์ไม่ยอมมอบตัวนางมาให้กับเขาสักที ซึ่งพอพวกอัศวินแดงหาตัวนิมุยจนพบแล้ว พวกเขาก็นำตัวเธอออกมามอบให้กับคาเดน แต่ว่าในระหว่างที่คาเดนกำลังจะลงมือสังหารนิมุยนั้น จู่ๆแม่ไม้ก็ได้โผล่เข้ามาหา แล้วนำดาบแห่งอำนาจมาคืนให้กับนิมุย และพอแม่ไม้ได้เปิดเผยใบหน้าออกมา ในตอนนี้กลับเป็นมอร์กาน่าที่ได้กลายเป็นแม่ไม้ทันใดนั้นนิมุยก็เห็นว่าคาเดนกำลังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ เธอจึงใช้ดาบแห่งอำนาจฟันไปที่คอของเขา จนทำให้คาเดนได้ตายไป จากนั้นนีมุยก็รีบหนีไปเจอกับมอร์กาน่าที่รออยู่ แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ซึ่งมอร์กาน่าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอแค่เผลอฆ่าแม่ม่ายไปแล้วเธอก็กลายมาเป็นแม่ม่ายซะเอง แต่ตอนนี้เธอสัมผัสได้ว่าเมอร์ลินกำลังจะตาย มอร์กาน่ากับนีมุยจึงรีบเข้าไปหาเมอร์ลินที่กำลังบาดเจ็บอยู่ จากนั้นทั้งสามก็พากันหนีออกไปจากแคมป์ของพวกเพนดรากอน จนกระทั่งได้มาถึงยังช่องแคบที่เป็นทางผ่านไปยังดินแดนแห่งเหนือ แต่ว่าในระหว่างนั้นจู่ๆไอริสก็มาขวางเอาไว้ แล้วเธอก็ยิงธนูใส่นิมุย เพื่อจะล้างแค้นแทนให้กับท่านพ่อคาเดน จนทำให้นิมุยนั้นตกจากสะพานแล้วจมน้ำไป พอเมอร์ลินได้เห็นแบบนั้นจึงเสียใจที่ไม่สามารถช่วยนิมุยเอาไว้ได้ เขาจึงตัดสินใจหยิบดาบแห่งอำนาจขึ้นมา และก็ทำให้พลังที่เคยหายไปกลับเข้ามาอยู่ในตัวอีกครั้ง จากนั้นเมอร์ลินก็จัดการกับพวกอัศวินแดงที่คิดจะตามมาจนหมด แล้วเขาก็พามอร์กาน่าหายตัวหนีไปจากที่นั่น ต่อจากนั้นพอท่านสังฆราชได้ทราบข่าว ว่าไอริสเป็นผู้ที่สามารถสังหารแม่มดเลือดหมาป่าได้ เขาจึงเรียกตัวเธอให้เข้าไปพบ แล้วมอบตำแหน่งทหารหน่วยองครักษ์คนใหม่ให้กับไอริสทำให้ในที่สุดเธอก็ได้เข้ามาเป็นกองกำลังของคริสตจักรเสียที แล้วซีรีส์เรื่องมนตราต้องสาปซีซั่น1ก็ได้จบลง